ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ Donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
กบฏ นี่มันกบฏชัดๆหากไม่ทำลายเขาสำนักเซียนเฟยหยางจะคงอยู่ต่อไปได้ยังไง
เราผู้อาวุโสทุกท่านอยู่ที่ไหน อยู่นี่แล้ว ฮึ ไปทำลายพวกมันให้ข้าเดี๋ยวนี้ พลังวิเศษ ประหาร ย่า อะ อะไรกันอ้า เอื้อ นี่มันคาถาอะไรกัน เริ่มจากเจ้าก่อนเลยแล้วกัน อะ ไม่นะ ท่านประมุขช่วยด้วย
ไอ้สารเลวเจ้าคิดจริงๆหรือว่าจะไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้ ใครก็ได้ เชิญท่านบรรพบุรุษ
เสียงอะไรนะ ลมปราณที่ทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าหรือว่าท่านบรรพบุรุษจะละจากการบำเพ็ญเพียรแล้ว บรรพบุรุษที่ไม่แยแสต่อโลกมาโดยตลอดได้ละจากการบำเพ็ญเพียรแล้ว ดูสิว่าเจ้าบ้านั่นจะอวดดีได้แค่ไหน
ยังไม่ทันมีใครไปเชิญท่านบรรพบุรุษเลยนี่แต่ท่านก็ออกมาแล้วหรือว่าท่านจะรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก ท่านบรรพบุรุษลาจากการบำเพ็ญเพียรแล้วดูสิว่าเจ้าจะยังอวดดีได้อีกหรือเปล่า
ข้าอวดดีแล้วจะทำไม อ้า อ้อ ข่าวละจากการบำเพ็ญเพียรข้าก็จะสับให้เละอยู่ดี
เจ้า นี่มัน ท่านบรรพบุรุษมาแล้ว คารวะท่านบรรพบุรุษ ท่านบรรพบุรุษข้าคือประมุขแห่งสำนักเซียนเฟยหยางคนปัจจุบัน ขอท่านช่วยทำลาย เรื่องของเจ้าเอาไว้ก่อนเถอะ บัดนี้ข้ามีเรื่องด่วน เอ่อท่านบรรพบุรุษออกมาเพื่อกำจัดเขาไม่ใช่หรือ ข้าจะมาถามเจ้าว่าอัจฉริยะสองคนที่สามารถลั่นระฆังแห่งความโกลาหลเจ็ดครั้งและเก้าครั้งอยู่ที่ไหน ว่าไงนะ ลั่นระฆังแห่งความโกลาหลเจ็ดครั้งและเก้าครั้ง
ท่านประมุข เมื่อครู่มีสาวกสองคนเข้ามารับการประเมินและทำให้ระฆังแห่งความโกลาหลดังขึ้นเจ็ดครั้งและเก้าครั้งด้วยขอรับ
เอ๊ะ แล้วทำไมไม่รีบมาบอกนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะ มันเกี่ยวข้องกับการคงอยู่ของสำนักเซียนเฟยหยางเชียวนะ
พวกเรากำลังจะไปรายงานขอรับแต่ใครจะรู้กันแล้วว่าจะเกิดเรื่องใหญ่เช่นนี้ขึ้น
ไม่ต้องพูดแล้ว รีบบอกท่านบรรพบุรุษกับข้ามาสองคนที่ว่านั่นอยู่ที่ไหน
เอ่อ
พูดมาอ้ำอ้ำอึ้งอยู่ได้
ก็ พวกเขานั่นแหละขอรับ
ฮ่า
อะไรนะ เจ้าบอกว่า ผู้มีพรสวรรค์ที่สามารถลั่นระฆังแห่งความโกลาหลได้เจ็ดครั้งและเก้าครั้งคือสองคนในบรรดากบฏเหล่านี้น่ะเหรอ
ขอรับ เราเห็นกับตาตัวเองเลยขอรับ
อี ผู้ที่ลั่นระฆังเจ็ดครั้งและเก้าครั้งคือคนของสำนักเซียนเฟยหยาง จักรพรรดิเซียนเฟยหยางในตอนนั้นยังไม่ได้ขนาดนี้เลยด้วยซ้ำแต่เจ้ากลับเรียกพวกเขาว่ากบฏเนี่ยเนาะ คือว่า ท่านบรรพบุรุษ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เฮ้อช่างเถอะ เด็กน้อยทั้งสองพวกเจ้าทั้งคู่จะเป็นสาวกหลักของสำนักเซียนเฟยหยางในอนาคต มานี่สิ จากนี้จะไม่มีใครไต่สวนเรื่องนี้อีกต่อไป
ฮ่า สำนักเซียนเฟยหยางทำขนาดนี้ทำให้ข้าผิดหวังมากยิ่งนัก ตอนนี้ข้าไม่อยากเป็นสาวกแห่งสำนักเซียนเฟยหยางอีกแล้ว ฮึข้าก็ไม่อยาก
บังอาจ ท่านบรรพบุรุษให้เกียรติพวกเจ้าขนาดนี้ยังไม่รู้จักยอมถอยอีก นี่แน่อ้า ท่านบรรพบุรุษท่าน ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของเจ้านั่นละที่ทำให้ผู้มีพรสวรรค์นี้ไม่พอใจในสำนักเซียนเฟยหยาง ถ้าจะจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ก็อย่าได้เป็นประมุขสำนักเลย ขอรับ ทั้งหมดเป็นความผิดของเจ้า
เอ๊ะ
ย่า
อ้า
ทุกทุกท่านเรื่องนี้ข้าจะปล่อยให้พวกท่านจัดการก็แล้วกันว่าไง
อย่า อย่านะ เราจะเชื่อฟังลู่เฉิน ยังไม่พอ สำนักเซียนเฟยหยางเน่าเฟะตั้งแต่รากโคน ดังนั้น วันนี้ข้าจะถอนรากถอนโคนซะ ฮึบ มไม่นะ ย่า อ้า
เด็กน้อยทั้งสองที่นี่คือสำนักเซียนเฟยหยาง ข้าให้เกียรติพวกเจ้าก็ควรรับไว้แซ่ ในเมื่อพวกเจ้าไม่รับ ก็เท่ากับไม่ให้เกียรติข้ามันจะยิ่งส่งผลเสีย
ตาแก่เกียรติของเจ้ามันก็แค่ลมปาก เมื่อคู่เขาด่าท่านบรรพบุรุษเหรอ บังอาจมากมาดูถูกท่านบรรพบุรุษเนี่ยนะ ข้าไม่เคยเห็นใครอวดดีขนาดนี้มาก่อนเลย ดีมากมันบ้าไปแล้วขนาดท่านบรรพบุรุษเจ้ายังกล้าปากดีใส่ นี่มันส่งตัวเองลงนรกชัดๆ
เฮ้อ ดีมากข้าไม่เคยได้ยินใครพูดกับข้าเช่นนี้มานับพันปีแล้ว ท่านบรรพบุรุษอย่าปล่อยมันไว้อีกเลยผู้มีพรสวรรค์ที่ภักดีต่อสำนักเซียนเฟยหยางเท่านั้นที่ล้ำค่าที่สุด เหล่าผู้ทรยศนั้นสมควรถูกสังหาร หุบปากนี่นะ อ้า เออ ท่านบรรพบุรุษ เจ้ารู้ไหมว่ากี่ปีมาแล้วที่สำนักเซียนเฟยหยางไม่ได้มีสาวกที่โดดเด่นเช่นนี้เลย เจ้าคิดแต่จะฆ่าก็ฆ่าเจ้านั่นแหละที่เป็นแค่เศษสวะ ย่า อ้า ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจ้านั่นละสำนักเซียนเฟยหยางนี้ถึงไม่ดีเท่ารุ่นก่อน ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าปล่อยวางอดีต แล้วพวกเจ้าจะยอมรับการฝึกฝนในฐานะสาวกหลักของสำนักเซียนเฟยหยางหรือไม่
ข้าก็บอกไปแล้วไงว่าจะถอนรากเหง้าแย่ๆของสำนักเซียนเฟยหยางออกมา ก่อนอื่น ก็ต้องเริ่มจากประมุขแห่งสำนัก ทำให้เขาต้องเกือกกลิ้งและสังหารเขาซะ ปากดีชะมัดเลย เจ้านี่เห็นสำนักเซียนเฟยหยางเป็นอะไรกัน
พอได้แล้วถึงแม้ว่าประมุขแห่งสำนักเซียนเฟยหยางจะไม่เอาไหน แต่เขาก็ยังเป็นหน้าเป็นตาของสำนักเซียนเฟยหยางเจ้าจะสังหารเขาตามอำเภอใจได้อย่างไร ไหนเมื่อพวกเจ้าไม่ประมาณตนนักงั้นก็อย่ามาโทษข้าที่ต้องลงมือเองเลยก็แล้วกัน ขอข้าดูหน่อยเถอะว่าเจ้าจะมีปัญญาสักแค่ไหนถึงได้อวดดีเช่นนี้ ย่า
เออ พลังแข็งแกร่งมาก
พวกเจ้ากล้าคิดสังหารประมุขอย่างข้า งั้นนับจากนี้ไป พวกเจ้าก็จงกลายเป็นเถ้าถ่านไปเสีย
ทำไมระฆังแห่งความโกลาหลถึงดังล่ะ นั่นเสียงระฆังแห่งความโกลาหล
อะ
เอ๊ะ
อะไรกัน
อะ นี่
บ้าเอ้ยปล่อยข้าออกไปนะ ปีศาจเจ้ามันปีศาจชัดๆถึงสามารถใช้ระฆังความโกลาหลของสำนักเซียนเฟยหยางได้ เหล่าบรรพชนแห่งสำนักเซียนเฟยหยางเอ๋ย สำนักเซียนเฟยหยางของเรากำลังเผชิญกับอันตราย ท่านบรรพบุรุษแห่งสำนักเซียนเฟยหยางที่แข็งแกร่งได้โปรดออกมาด้วยเถอะ ขอเชิญท่านบรรพบุรุษออกมาจากแดนลับแห่งเซียนด้วยเถอะ อ้า
บรรพบุรุษของเจ้าที่ว่านั่น ให้ข้าช่วยเรียกออกมาไหมล่ะ จ้านฉี อยู่ที่ไหน จ้านฉี เขากำลังตะโกนอะไรนะ่ะ จ้านฉี ชื่อนี้ทำไมมันคุ้นขนาดนี้นะ ข้านึกออกแล้ว จ้านฉีคือบรรพบุรุษที่ไม่มีใครทัดเทียมนี่ เขาคือผู้ที่ได้ติดตามจักรพรรดิเซียนเฟยหยางในตอนนั้นหรือเปล่า แถมยังเป็นบรรพบุรุษรุ่นแรกของสำนักเซียนเฟยหยางเราด้วย ท่านบรรพบุรุษจ้านฉียังมีชีวิตอยู่เหรอ แต่ต่อให้ยังมีชีวิตอยู่ เขาก็ยังเป็นเทพที่แต่งตั้งตัวเองนะ
นี่เจ้าคิดว่าฝันอยู่หรือไงกัน คนอย่างเจ้ากล้าดียังไงมาเอ่ยนามท่านบรรพบุรุษ
จ้านฉี ข้าจะนับถึงสาม ถ้ายังไม่ออกมาอีก ข้าจะจัดการกับเจ้าด้วย
ทำตัวอวดดีนักเนาะ
สาม ไอ้หยา มาแล้วมาแล้ว ฮ่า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 
อะไรกัน ท่านบรรพบุรุษจ้านฉีปรากฏตัวจริงๆเหรอ
ท่านบรรพบุรุษจ้านฉีมีชีวิตอยู่จริงๆ
เจ้าหนูถึงแม้ว่าท่านบรรพบุรุษจ้านฉีจะปรากฏตัวแล้วก็ตาม แต่นั่นก็เป็นเพราะข้าเรียกมาต่างหาก และเขาก็มาที่นี่เพื่อจัดการกับปีศาจอย่างเจ้า
เฮ้บ นายท่านเป็นท่านจริงๆด้วย
อะไรนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ข้อต่อฝ่าไปหรือเปล่า นี่คือบรรพบุรุษที่ไม่มีใครทัดเทียมได้ของเราจริงๆนั่นเหรอ
ทำไมท่านบรรพบุรุษถึงได้คุกเข่าลงต่อหน้าเขาเช่นนั้นเล่า
ทำไมถึงได้ช้านัก นายท่าน ท่านมาที่นี่กระทันหัน ที่สำนักเซียนเฟยหยางเองก็เกิดเรื่องวุ่นวาย ข้าก็ไม่แน่ใจนะสิ หากข้ารู้ว่าเป็นท่าน ข้าคงเอามาที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ตัวตนของลู่เฉินเป็นใครกันแน่ แม้แต่บรรพบุรุษที่ไม่มีใครเทียบได้ ก็ยังเคารพเขา รู้งี้ข้าไม่ไปยั่วโมโหเขาจะดีกว่า สำนักเซียนเฟยหยางตกต่ำลงขนาดนี้ แต่เจ้าไม่สนใจเลยเนี่ยนะ โอ้ นายท่าน ท่านคิดว่าทุกคนจะเหมือนกับท่านงั้นเหรอ ผ่านไปหลายปีแล้ว แต่ท่านก็ยังไม่เปลี่ยนไปเลย ดูข้าสิ ข้ากลายเป็นตาแก่งำเงือกไปแล้วเนี่ย หลายปีมานี้ หากไม่ใช่เพราะศิลาต้นกำเนิด อายุขัยของข้าก็คงจะหมดไปแล้ว ธงเทพสังหารยังอยู่กับเจ้าหรือเปล่า ขอรับ นี่คือภารกิจแห่งชีวิตของข้าเชียวนะ งั้นก็สังเวยคนพวกนี้ให้ธงนั่นซะ หือ
ว่าว่าไงนะ
รับทราบขอรับ ฮึบ ออกมา ฮึบ ธงสังหาร มาแล้ว
ไม่นะ ไม่ ไม่นะโปรดไว้ชีวิตได้ด้วยขอรับ ขอร้องละ
สำนักเซียนเฟยหยางต้องตกต่ำลงเช่นนี้ทุกวัน ก็เป็นเพราะพวกเจ้าไม่รู้จักแยกแยะดำขาว ทำอะไรตามอำเภอใจ
ข้าคือประมุขแห่งสำนักเซียนเฟยหยางนะ ไม่มีทางหรอก ท่านบรรพบุรุษ
ย่า
ได้โปรด
สังหาร ย่า
อ่ะ
ฮะ อะไรกัน เออ ลู่เฉิน ข้าตาไม่ดีเอง ถึงมองไม่เห็นภูเขา จนอวดดีดูถูกผู้อื่น ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะนะ ฮึ ย่า ข้าไม่ควรไปยุ่งกับเจ้า ขอโทษ ครั้งนี้ช่วยทำเหมือนข้าเป็นคนบ้า และปล่อยข้าไปด้วยเถอะ อะ ไม่นะ เอ๊ะ ไม่เอา ไม่เอา ปล่อยข้าไป คนไร้อย่างอายเช่นนี้ ก็ร้องขอชีวิตเป็นงั้นเหรอ สังหาร ย่า อ้า เออ
เออ ให้ตายเซ่ กล้าขังข้าไว้เหรอข้าจะฆ่าเจ้า ตายซะเถอะ
ฮึ ย่า เฮ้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 
นั่นไม่ใช่ธงสังหารเทพหรอกเหรอ ท่านคือบรรพบุรุษที่ไม่มีใครเทียบได้ใช่ไหม
เฉินเหมิงเจ้าเด็กน้อย เจ้าจำข้าไม่ได้เหรอ
อะ เฉินเหมิงขอคารวะแด่ท่านบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่
ฮ่า นายท่าน เราควรจะทำยังไงกับเฉินหมิงดี
ท่านบรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่จ้านจีเคารพเขาเป็นอย่างมาก ท่านบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เขาเป็นใครกันแน่ขอรับ
ข้าเป็นแค่ทาสของเขา แล้วเจ้าคิดว่าเขาเป็นใครกันล่ะ
อะไรนะ
ข้าให้โอกาสเจ้าเพราะเจ้าไม่ได้สับสนเหมือนคนอื่น จากนี้ไปขึ้นอยู่กับเจ้าที่จะแก้ไขสำนักเซียนเฟยหยาง หากเจ้าไม่สามารถแก้ไขมันได้ เจ้าก็ต้องปล่อยมันไป เจ้าได้ยินแล้วใช่ไหม หากเจ้าไม่ทำให้เจ้านายของข้าพอใจ ข้าจะฆ่าเจ้าซะ
ขอรับนายท่าน ข้าจะทำให้นายท่านกับท่านบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่พอใจอย่างแน่นอน
นายท่าน คราวนี้ท่านมาที่นี่ เพื่อประตูแห่งสรรพสิ่งใช่หรือไม่ขอรับ ใช่แล้ว ครั้งนี้ประตูแห่งสรรพสิ่งถือกำเนิด นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ย้อนกลับไปในสมัยก่อน จักรพรรดิเซียนเฟยหยางต้องเสียเงินจำนวนมหาศาล ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะสร้างโอกาสนี้ให้ประตูแห่งสรรพสิ่งได้เกิดใหม่อีกครั้ง ข้ากลับมาโดยไม่ประสบความสำเร็จเมื่อแสนปีก่อน แต่ครั้งนี้ข้าจะกลับมาพร้อมความเต็มที่ ฮึบ ระฆังแห่งความโกลาหลใบนี้เป็นเพียงแบบจำลองเท่านั้น ระฆังแห่งความโกลาหลที่แท้จริงนั้นพังไปแล้ว แต่การใช้มันในการเกณฑ์ลูกศิษย์ก็ยังถือเป็นการสิ้นเปลืองอยู่ดี นายท่านต้องการใช้งานมันหรือขอรับ เมื่อประตูแห่งสรรพสิ่งเปิดออก ข้าจะเอามันไป เร็วเข้า ถึงเวลาเริ่มแล้ว เฮ้ รอข้าด้วยเซ่ ทุกคนมารวมตัวกันแล้ว ฮึบ มีผู้สมัครเข้าสำนักเซียนเฟยหยางมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ใช่แล้ว ข่าวที่ว่าประตูแห่งสรรพสิ่งกำลังจะปรากฏในสำนักเซียนเฟยหยางกำลังแพร่กระจายไปทั่วโลกแล้ว ผู้ฝึกตนรุ่นเยาว์เกือบทั้งหมดจากภูมิภาคหลักทางตะวันออกเฉียงใต้ก็มาที่นี่แล้วด้วย อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องแปลกที่คนเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นสายลับที่มีเจตนาไม่ดี และข้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสำนักถึงยอมรับเฉพาะคนที่มีความสามารถเท่านั้น ใครจะไปรู้ล่ะ แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอแล้ว ท้ายที่สุดสำนักเซียนเฟยหยางก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เมื่อเร็วๆนี้ ฉะนั้นระวังไว้ว่าเจ้ากับข้าจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ต้องได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วย เริ่มการคัดเลือก ต่อไป
เจ้าค่ะ
คนนี้เป็นใครกัน ไม่เคยเห็นเลย ดูสิ นางใส่อะไรอยู่น่ะ นางมาจากไหนกันเนาะ สาวบ้านนอกสิเนาะ
ถึงตาข้าแล้ว ย่า
หกครั้ง สำนักเซียนเฟยหยางได้ค้นพบอัจฉริยะอีกคนหนึ่งแล้ว ศิษย์น้อง ยินดีด้วยที่ได้เข้าสู่สำนักเซียนเฟยหยาง ระฆังแห่งความโกลาหลดังขึ้นหกครั้ง บอกได้ว่าจะได้เป็นศิษย์หลักของสำนักเซียนเฟยหยางละ
สำนักเซียนเฟยหยาง ตำนานเล่าว่าสำนักนี้เป็นสำนักอันดับหนึ่งในดินแดนแห่งนี้ และข้าชิวจู เด็กสาวตัวน้อยที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ก็จะได้กลายเป็นศิษย์หลักของสำนักเซียนเฟยหยาง ในที่สุดข้าก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว